โอ้มันเหลืองเลยนะ
อ่ะ
มันฟู่อะ ไฟแรงไปหน่อยใช่ไหมคะ
ไฟไฟไอ้เตาเนี้ยไฟมันแรงขนาดนี้แม่ทำกลางแล้วนะเนี่ย
อ๋อเราก็ต้องคอยดูว่ามันใช้ได้หรือยัง
ใช่ไปโรยหน้าเนี่ยมันกรอบไง อืม กรอบ อันนี้กุ้งถ้าเราทอดแล้วก็ ใส่
ตอนนี้เราต้องทำอะไรต่อคะ
ทำกุ้งทอด
อันนี้เป็นแป้งอะไรคะ
แป้งกรอบ
แป้งทอดกรอบ แป้งนี่เราไม่ต้องผสมน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ใช่
เป็นผงเขาเฉย
กุ้งมันสุกไว้
ๆ คุณแม่กลิ่นหอมมาก พร้อมกิน อันนี้เราก็พลิกเขา
เมื่อกี้นี้มันมัน
อ๋อ
มันไม่น่าพลิกไวไปเอาให้
อีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้แล้วอะคะ
ก็ดูให้แป้งมันกรอบๆหน่อยก็ใช้ได้แล้ว สุกแล้วน่ะ ไม่ใส่อันนี้ใส่แกงไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลงไปผัดกับไอ้น้ำนี่
อืม
อันนี้เราก็มาสะเด็ดน้ำมันเขาหน่อยใช่ไหม ตอนนี้เราเปลี่ยนกระทะเพราะอะไรคะ
เกลียดล้างใบนู้น
<laughs> ก็เลยเปลี่ยน ไม่มีเหตุผลเลย
ต้องถ่ายน้ำมัน
อันนี้คือใบที่เราทอดกุ้งนะ อันนี้เราก็เอาน้ำมันจากไหนคะ
น้ำมันที่กุ้งมันหยดนะมันจะได้มีมันๆหน่อยๆเสียดายอ่ะ
เติมเพิ่มเลยเหรอคะ
อีกสักนิด ใส่พริกไทย
อันนี้คือพริกไทยที่ตำเอาไว้นะคะ
เกลือ
อ่ะ
เทียมค่ะ
ตามด้วยอะไรคะ
กระเทียมจ้ะ แล้วก็เกลือ
ไฟแรงเลยไหม
ไฟแรงไม่ไหว
เราต้องเบาลงก่อน เพราะไม่งั้นมันจะไหม้ แล้วก็เกลือนะคะ
เกลือ น้ำตาลหน่อย
ก็ตรงนี้ก็มีแป้งทอดกรอบใช่ป่ะ
อ๋อมีแป้งไอ้นั่นไง มันรสอะไรไม่จำไม่ได้อะ
อันนี้ก็เป็นน้ำตาลนะคะ
แล้วก็ ใส่กุ้งลงไป
แล้วก็กุ้ง อืม
ไม่ได้ที่อนุญาต
เพราะว่ากระทะมันเล็กไป จานนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
มันเท่าไหร่กุ้งขีดขีดอ่ะ
มัน มันจะบอกว่ากี่ขีดก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายไซส์ใช่ป่ะ
ใช่
มันราคาไม่เท่ากันอะ
แค่นี้ก็เสร็จอ่ะ
เรียบร้อยจัดใส่จานนะคะ โรยอะไรเอ่ย
ต้นหอม
ต้นหอมนิดนึง เวลาเราวางเราก็เรียงเขาหน่อยใช่ไหมคะ นี่ดูโห เหมือนไปกินร้านอาหารเหลา
กลับหัวกลับหาง
ยังไงต่อคะ
ก็โรยกระเทียมไป
โรยกระเทียมด้านบน อืม น่าน่ากินมากทุกคน นี่ดูความกรอบของกระเทียม
แล้วก็ต้นหอมหน่อย
ปิดท้ายด้วยอะไรนะคะ
ต้นหอมซอย
คุณแม่ค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
อ่า น่ากินมากทุกคน